สวัสดีเด้อพี่น้องผู้ติดตาม ลาวประตูชัย ดาวจนสตาร์มาแล้วพี่น้องฮอดรอบถึงรอบ ของสิไปดาวประตูชัยกับดาวจนสตาร์แล้วพี่น้อง ในเวลาอัน เรื่องงามย่ำดีเลยเด้อพี่น้องเด้อสิปล่อยต่อหรอลาวประตูชัย ดาวจนสตาร์เดินดีจังใดอยู่จังใดกับพี่น้องกัน ผู้ติดตามกะ ดีใจน้ำเด้อผู้ใดโศกผู้ใดหมันน้ำก็ได้ อันนี้ก็สิปล่อยต่อแล้วมื้อนี้ก็เบิ่ง ไล่ หน้าปกไว้กัน เบิ่งให้ไล่ก่อนเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งความสวยงาม หน้าปกพอเป็นสีสันซื่อๆดอกพี่น้อง ตัวเก่งตัวดีก็อยู่กับเลขกับเบอร์พุ่นละอันนี้ก็ ศักดิ์สิทธิ์นี่สิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์เขานำเขาคู่กันก็เก่งก็เดินดีเนาะพี่น้อง บทวิหารพระใหญ่ เขาไปนำกันได้ร่วมกันใน คลิปในเรื่อง เลขก็แตกดีเดินดีต่อพี่น้อง เดินทะลุเป้าต่อพี่น้องก็เลยโชคเลยมันนำเนาะพี่น้องเนาะ ได้ร่ำได้รวยนำ ได้มีกินมีใส่นำเลี้ยกินเลี้ยใส่นำพี่น้อง ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ บอกหมู่มาเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดแน่หมู่ผู้ใดหูจักผู้ เป็น ผู้ติดตามยังก็เขามาหาเบิง เป็นจังใด ของดี เอาไป รุ่นโชคกันพี่น้องมืออื่นเศร้า ก็ต่อกันแล้วได้รุ่นโชคกันไปโชคมันหน่อยมันหลายก็อยู่กับ สินชะตาวาสนาเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดสิ หนักเบาจังได้ก็ว่ากันไปตาม จิตใจสิอยากใส่หนักใส่เบาก็เบิ่งเอาพี่น้องจัดเอา ผู้ให้แนวทางไปตลอดให้แนวทางไปแล้ว จัดเอาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อเอาบานนี้ก็ไปเบิ่ง ลาวประตูชัยดาวโจรสตาร์ต่อเลยพี่น้อง มาวันนี้พี่น้องไปต่อเฮา ดาวโจรสตาร์ กับลาวประตูชัยลาวประตูชัยก็ เขาสองลูดพี่น้องได้เดินสองเดินหนึ่งบ่เก่งปานใดดาวโจรสตาร์ก็ เขาอยู่พี่น้องเขาลูดอยู่ ดาวโจรสตาร์เขาดาวลาวประตูชัยได้สอง บ่เก่งมื้อ มื้อเช้านี่บ่เก่งถือว่าอยู่เสมอโตเนาะพี่น้องเนาะเอาไหม มื้อนี้จัดให้เต็มเด้อพี่น้องเด้อของมื้อเช้า มื้อนี้จัดเต็ม มื้อเช้าเขาเต็มเต็มเลยพี่น้อง มีสี่ได้หกเวลาพี่น้องสี่เล่าได้หกเล่าได้หกหลุด แตกน้ำก็ประจักษ์ละพี่น้องเนาะ แตกบนรางบนรางไปก็ประจักษ์ละสีดังๆจังมืออยู่พี่น้องเนาะ ใกล้แล้วละ ใกล้เข้ามาทุกคณะคณะแล้วพี่น้อง สีเก่งสีดังแล้วใกล้สิ ได้เป็นแชมป์ตลอดกาลแล้วเนาะ ก็ยืน ยืนได้ตลอดอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ บอกหมู่บอกพวกเด้อพี่น้องเด้อเป็นจังไดมาจังไดก็ได้ ดาวจนสตาร์ วันที่ ห้าธันวาคมที่ผ่านมาพี่น้อง ของดาวโจรสตาร์กะ คู่วิ่ง เด่นเก่าล่องศูนย์เข้าศูนย์พี่น้อง ในเขาลูดศูนย์สี่ ลาวประตูชัย เด่นหาร่องสองเขาลูดสองพี่น้อง ได้สี่สอง แล้วสันติภาพก็ลุดไป ประชาชนลาว เด่นหนึ่งร่องเจ็ดเขาหนึ่งอยู่พี่น้องเขาตัวตัวเด่นอยู่ได้สามได้สามหนึ่งลูด ลาวเอกตา ลุดไปพี่น้อง ลุดเอกตาลุดไป วันนี้พี่น้องมาเบิ่ง ของวันที่ หกเด้อพี่น้องเด้อของมื้ออื่นเช้าเอาไม้แก้มือพี่น้องแก้มือให้ มื้ออื่นเช้านะพี่น้องนะเอาไม้เอาไม้ เอาเก่งๆคักๆเลยมื้ออื่นเช้า เต็มๆนะพี่น้องนะ ดาวโจรสตาร์ โจรสตาร์ วันที่หกธันวาสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจับคู่พี่น้อง ยับกล่องลงอีกกันพี่น้องเอ้ยสูงสูงจับหนักจับว่าถึง ก้มจนหัวสิซักเนาะพี่น้องเนาะ ก้มไปไกล ดาวโจรสตาร์จับคู่ วันที่หก ธันวาสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจับคู่ หนึ่งสี่ สองสาม สองสาม สามสี่ วิ่ง วิ่งสามสี่ วิ่งสามสี่ กลมสามสี่ ร่องสองสาม ร่องหนึ่งสี่ คู่วิ่งเด่นสี่ร่องสาม ลาวประตูชัย ลาวประ ประตู ชัย ประตูชัยจับคู่ จับคู่ สี่ห้า หกเจ็ด สาม สามสี่ บ่เห็นนะพี่น้องสามสี่ วิ่ง หกเจ็ด หกเจ็ดวิ่ง กลมหกเจ็ด ล่อง สี่ห้า ล่องสามสี่ คู่วิ่งเด่นเจ็ดล่องหก ลาวสันติภาพ สันติ ภาพ จับคู่ สันติภาพจับคู่ สามศูนย์ สามศูนย์ สามสี่ สามสี่แปดศูนย์ วิ่ง สามสี่ วิ่งสามสี่ กลมสามสี่ ร่องสามศูนย์ ร่องแปดศูนย์ คู่วิ่งเด่นสาม ร่องสี่ ลาว สันติภาพแล้วก็ประชาชนลาว ชนลาว จับคู่ สองสาม หนึ่งหก ห้าหนึ่ง วิ่ง หนึ่งหก วิ่งหนึ่งหก กลมหนึ่งหก ร่องสองสาม ร่องหาหนึ่ง คู่วิ่งเด่นหนึ่งร่องหก ลาวเอ็กตา ลาวเอ็กตา จับคู่ บ่สัตว์ปานใดก็เอาเนาะพี่น้องเนาะ ตัวหนังสืออยาก สีหมดแล้วเอาอยู่ สามเก้า สีสีหมดแล้ว สามเก้า สามศูนย์ เก้าศูนย์ วิ่ง สามศูนย์ เดี๋ยวพอดีกับสีจาง วิ่ง สามศูนย์ กลมสามศูนย์ ร่องสามเก้า ร่องเก้าศูนย์ คู่วิ่งเด่น ศูนย์ ร่องสาม กลุ่ม เก้า สามสี่ เก้า แปดสอง สองสาม แปด ว่าย แคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อไผเข้ามาแล้ววันนี้ ไปลุ้นโชคกันมื้ออื่นเช้าพี่น้อง ดาวจนสตาร์ลาวประตูชัยจัดกันแล้วพี่น้องมื้ออื่นเช้าเนาะวันที่หก ธันวา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จับคู่ดาวจนสตาร์หนึ่งสี่ สองสามสามสี่ วิ่งสามสี่กลมสามสี่ร่อง หนึ่งสี่ร่องสองสามคู่วิ่งเด่นสี่ร่องสาม ลาวประตูชัยสี่ห้าหกเจ็ด สามสี่วิ่ง หกเจ็ดกลมหกเจ็ดร่องสี่หาร่องสามสี่ คู่วิ่งเด่นเจ็ดร่องหก ลาวสันติภาพสามศูนย์สามสี่ แปดศูนย์ วิ่งสามสี่กลมสามสี่ร่องสามศูนย์ร่องแปดศูนย์ คู่วิ่งเด่นสามร่องสี่ ประชาชนลาวสองสาม หนึ่งหกห้าหนึ่งวิ่ง หนึ่งหกกลมหนึ่งหกร่องสองสามร่องห้าหนึ่ง คู่วิ่งเด่นหนึ่งร่องหก ลาวเอกตา สามเก้าสามศูนย์ เก้าศูนย์วิ่ง สามศูนย์ วิ่งสามศูนย์กลมสามศูนย์ร่องสามเก้าร่องเก้าศูนย์คู่วิ่งเด่นศูนย์ร่องสาม พี่น้องไผเข้ามาแล้วก็โชคมันมัน มันมันโชคโชคกันทุกคู่ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อเฮงเฮงรวยๆกันทุกคู่ทุกคนเฮงเฮงปังปัง เงินน่องท่องไหลพี่น้องอย่าเจ็บอย่าจนเด้อพี่น้องเด้อให้คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง พอกันไหม สุดนี้กับมืออื่นพนละพี่น้องสุดดาวโจรสตาร์เล่าประตูใจนี่ สำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดี